สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาหาก้านกะปอมครับ เอาไปหมกใส่ไข่มดแดง ครับในจักสามสี่ตัวก็ได้ครับ พอได้หมกใส่ไข่มดแดงอยู่ นี่ดีครับพอแล้วตัวหนึ่ง การการน้ำต้นไม้นี่แหละครับ การกันเลย โอ้ต้นน้ำกระทัน จับได้บ่วะ เอ๊ะน้ำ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  เอาหลายดอกครับ เอากับประมาณสามสี่ตัวนี่แหละ อย่างต่ำก็ได้ให้แม่นได้หลายให้แม่นพอหลายก็เอาหลายครับ แต่ก็บ่ได้ก็ขอจักประมาณสามสี่ตัวพอไปหมกไข่ เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นหมกไข่ไหม พอไปหมกใส่ไข่มดแดงครับ อ้าว ไปสามตัวหนึงเมื่อกี้นี่ กินไปใส่เนาะ นึกว่ามีตัวเดียวตัวนี้ที่แท้มีสองตัว เห็นบ่บ่บัดเทื่อนี้ เห็นไปใส่ละ การนำต้นไม้ต้นในที่มันตายต้นนี่แหละครับ เด้พอแล้วพอแล้ว บางทีมันก็กินน้ำต้นไม้ตายต้นที่เสียต้นนะฮะ บางทีกินน้ำต้นขั้นแต่ว่ากินน้ำต้นกระทันอยาก เอาอย่างนะครับ น้ำ ตัวน้อยตัวใหญ่เก็บเบิดครับ ว่าแต่เป็นกระป๋อม ว่าเราก็จะไปฟักคือเก่ากับมัน ผมกผมก็ย่างหาการเลาะข้างทางไปสิล่ะครับ ย่างเลาะการไปเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับขวดที่ผมใส่ก็ได้ ผมจะเจาะหูไปสิ เจาะหูเพื่อให้เขาเพื่อให้มีอากาศหายใจพอเขาได้หายใจได้ครับ เขาจะบ่ตาย ตอนนี้ก็ได้สองตัวแล้วครับ ตอนนี้ สองตัวเมื่อกี้นี่แหละ เดี๋ยวหาเลาะไปมันเรื่อยๆครับ ได้เพิ่มอีกจักสองสามตัวนี่ก็ พอดีหมกแหละหมกใส่ไข่มดแดง ดีครับพอแล้วครับตัวหนึ่งครับ ดี อึ๊บ จับประตูหัวเลยครับ ได้สี่ตัวแล้วทะลุเป้าละ เออกัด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  กะปอมกัดมือ ตอนนี้ก็ได้สี่ตัวแล้วครับตอนนี้นะ เดี๋ยวเขาไปทางในจังหน่อยนะ ที่ส่วนจะเปลี่ยนจังหน่อยหนึ่งหมุน เพราะตอนกลางคืนเขาจะเสื่องครับตอนกลางคืนนะ เขาจะ เห็นคนเขาจะไม่ค่อยย่านมันใด เวลาเขานอนคล้ายๆเขาไปเห็นหรือว่าอย่างประมาณนี้แหละ นี่ครับพออีกแล้วตัวนึง คือหกแต่ละทางเขา นี่ครับ โอ้ยจับหยาเท่าไหร่ อยากอยู่สูงปวดว่าเทือนนี่ อึ๊บ จับได้แล้วครับจับได้ละ เปิดมือเดียวครับ อีกมือหนึ่งถือกล้องถ่ายรูป นี่ครับตัวที่ห้านี่นะ นี่ครับ หาตัวละ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่ พอแล้วคือ คือขึ้นยากแท้ประเทศนี้ อยู่สูงครับตัวนี้นะ ต้องได้ปีนหินขึ้น ได้ปะเนาะตัวนี้หนีก่อนปะเนาะ ปีนขึ้นงาไม้ติงได้กัน มันจะตื่นจากนี้กันนะครับเห็นว่ามันหูก็ได้ นี่ครับ อืมได้ครับได้ แต่เวลาจับกะระวังแต่มันกัดมือนี่ครับนี่ปากมันนี่ กัดมือเจ็บคือกันนี่นี่นะ ปึ๊บ หกตัวละ ห้า ในการนี้ตัวนี้ นี่ครับพอเลยครับตัวนี้ แต่จะได้บ่ได้ครับเพราะมันหกอย่ามันตื่นเสียงยางคน เออ น้ำมาท่านอีกนี่ นี่ครับ กึ๊บ โอเคได้ นก นกบ่เอาครับนก เมื่อกี้นี่เสียงนกบินออกสองตัวสามตัวนี่มั้ง บินออกจากต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นนี้เทียงหน้านะครับนี่เด้อ ในโคกตัวแล้วแต่ว่า เดี๋ยวมันจะการกลับไปครับบัดนี้ฮะ จะการกลับไปหารถกันไม่ไกลรถละ พอแล้วครับหกตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะการไอ้ ต่อไปเรื่อยๆจน การกลับไปหารถแล้วครับการเมื่อครับ รถจอดไว้อีกหม้องนึง ถือว่าเฮือนอยากไปหารถพร้อมกับการไปนำครับเทื่อมันได้ตื่มกันจัก ตัวสองตัว ได้จักตัวแล้วครับเมื่อกี้นี้ลืมละ จักตัว หก ตัว นี่นี่ครับตัวหนึ่งครับ ได้หางครับนี่ดิ งาใหม่หก จับได้ปะเนาะ บ่พลาดครับบ่พลาด ได้อยู่แล้วครับ ตัวที่เจ็ดตัวนี้ หารว่าได้จักสี่หาตัวกันได้เจ็ดตัวละ เสียงกับแก่ป้าห้องครับ กับแก่หน้าห้อง กับแก่ร้ายอยู่ครับทางนี้ก็เลย เดี๋ยวกันรอเมื่อครับกันรอไปหารถก่อน พอละ เดี๋ยวเขาเจ็ดตัวละ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคือว่าการรอเมื่อไปพร้อม เถื่อมันได้เติมกันดีกว่าสู่ ย่างไปซื่อๆย่างไปหารถซื่อ เดี๋ยวครับพออีกแล้วตัวนึง เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวบนทางนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับบ่มีพลาด บ่มีพลาดบ่มีพลาด เดี๋ยวเสียนะ เสียงเริ่มจะค่อยละเมื่อยละ ตอนยังมาคือว่าแป๊บเดียวอยู่ประเทศเวลายังกลับไปหารถคุณ คือว่าไกลนี่เพื่อสิฮอดรถ เดี๋ยวไว้ยังครับ ยังการรถไปเรื่อยๆเพื่อได้เติมกันจักตัวสองตัว แต่ว่าตอนนี้ก็ว่าดึงกันจากตัวสองตัวมันก็ เริ่มแล้วครับตัวที่เท่าไหร่ล่ะ บ่เจ็ดกับแปดนี่แหละครับตอนนี้ ลืมละนับลงละ ตัวที่เจ็ดกับตัวที่แปดนี่ละตัวเมื่อกี้นี่นะ เบิ่งดู หาเรื่องเทื่อได้เพิ่มอีก นี่มันมีอีก เมื่อกี้นี่ตัวใหญ่อยู่คือบ่มีคู่วะ น่าจะอยู่คู่กันอยู่นะ มันอยู่เป็นคู่เว้ย ไฟก็เริ่มมาเป็นใจแล้วติดๆดับๆแล้วไฟก็ได้ เสียงกับแก่ปลาครับมันฮ้องหากันล่ะ ฮ้องฝั่งหนึ่ง ตัวหนึ่งฮ้องตัวสองตัวสามฮ้องตามกันละ ใกล้แล้วครับใกล้ฮอดรถละ นี่ครับพอเหลือครับตัวหนึ่ง นี่ครับเห็นไหม นี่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  นี่ ครับ หน่อยใหญ่เอาเบิด ว่าจังใดก็ยังสิได้ไปฟักคือเก่าอยู่ยังไปฟักให้มันหมุนอยู่ เล็กใหญ่นับหนึ่ง รถก็คือน่านหอดแล้วบุ อยากมาไกลปานนี้บ่ อย่าบอกได้ว่าหลงทาง แน่เนาะ ว่าบ่น่าลงนะเฮ้ย โอเคครับฮอดทางละ นี่ครับ หลักไล่ฮอดทางละ ใกล้ฮอดรถแล้ว พู้นรถอยู่ฝุ่นเดี๋ยวแม่ๆอยู่ฝุ่นรถ นี่ นี่ครับรถ เดี๋ยวใกล้ฮอดรถละ ยังกันไว้จักหน่อยก่อน เธอเพิ่นแบ่งให้อีก อย่านึกว่าเอ้าอันนี้มันกินบ่อยากอิ่มปานใด เอาให้ไปเติมกันอีกให้มันได้หลายๆจักว่าเพิ่นว่าสิบ่จัก ต้นเสี้ยวตัวนี้บ่มีบ่ โอ้นกหลายครับ ยังส่องมันทั้งทั้งทั่วสองฝากทางเลย โอเคครับใกล้ฮอดแล้วแหละ ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ เออเลือกให้เบิ่งตัวกระป๋อมนี่เด้ครับตัวกระป๋อมนะ นี่ครับได้หลายอยู่ครับนี่ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันครับสวัสดีครับ